ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้พืชสมุนไพรในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะครับ ท่านเป็นคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ และเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า อาจารย์เนี่ยได้ให้ข้อมูลในเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยไว้อย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของประเทศไทย เกี่ยวกับผู้ป่วยโควิด -19 ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 กันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพบผู้ป่วยติดเชื้อ 9,539 รายนะครับ จากในเรือนจำ 103 ราย ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 9,436 รายนะครับ วันนี้มีผู้ป่วยหายกลับบ้าน 4,053 ราย เสียชีวิตเพิ่มวันนี้นะครับ 11 กรกฎาคม 86 รายนะครับ จึงทำให้ประเทศไทยนะมีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายน 64 จนถึงปัจจุบันนะครับ 37,508 คน หายป่วยสะสม 220,545 คนนะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับ ท่านอาจารย์ปานเทพได้เน้นย้ำนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ จึงขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่สามารถป้องกันโรคร้ายไม่ให้เข้าสู่เซลล์ได้ แต่สามารถช่วยรักษาและลดเชื้อได้นะครับ หากมีเชื้อนั้นอยู่ สำหรับความสำคัญในเวลานี้นะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยมีจำนวนเชื้อเนี่ยไม่เท่ากัน ระบบภูมิคุ้มกันก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ คุณภาพของฟ้าทลายโจรในตลาดก็มีไม่เท่ากัน ทีนี้จะทำอย่างไรในสถานการณ์ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็เลยแนะนำนะครับว่าจะต้องปรับตามแต่ละสภาพของบุคคล โดยมีการสังเกตดังนี้นะครับ ประการแรกเนี่ยถ้ายังไม่มีโอกาสในการตรวจเชื้อโควิด แต่ไม่แน่ใจเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่ติดเชื้อก็ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยกรณีที่เราสงสัยนะครับ ก็คือว่าเรามีโอกาสไปใกล้ชิดไปสัมผัสผู้ติดเชื้อนะครับ หรือมีอาการที่ไม่สบาย เช่นเจ็บคอ มีไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัว แม้ไม่มีไข้นะครับ ก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยเนื้อตัว ตรงนี้นะครับ ถ้าใช้ผงฟ้าทลายโจรทั่วๆไป ให้สังเกตว่าขนาดแคปซูลเท่าไหร่ ให้ใช้ดังนี้นะครับ ถ้าแคปซูลขนาด 400 มิลลิกรัม ให้ใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ย 4 เม็ดต่อครั้ง และ 4 ครั้งต่อวันติดต่อกัน 5 วันนะครับ ถ้าแคปซูลขนาด 500 มิลลิกรัมเนี่ยให้ใช้ฟ้าทลายโจร 3 เม็ดต่อครั้ง 4 ครั้งต่อวันติดต่อกัน 5 วันนะครับ ปริมาณดังกล่าวนี้นะครับเป็นปริมาณต่ำสุดของไข้หวัดธรรมดาที่ใช้ผงฟ้าทลายโจร 6 กรัมต่อวันตามบัญชียาหลักแห่งชาติที่ใช้สำหรับคนไทยมา 20 กว่าปีจึงมีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดพิษเฉียบพลันและพิษเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นประการแรกเลยนะครับถ้ายังไม่มีโอกาสได้ตรวจเชื้อนะครับแต่เราไม่แน่ใจเพราะว่าเราไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่ติดเชื้อก็ดีหรือมีอาการไม่สบายนะครับเจ็บคอมีไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว นะครับถึงแม้จะไม่มีไข้แต่มีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวให้ใช้ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับในประการที่2เนี่ยถ้ายังมีอาการเจ็บคอมีไข้หรือครั่นเนื้อครั่นตัวแม้ไม่มีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยเนื้อตัว หลังใช้ฟ้าทลายโจรไปแล้วในวันที่2ไม่ดีขึ้นนะครับถ้าใช้ไป2วันแล้วไม่ดีขึ้น กดไข้ลงไม่ได้ ให้ทำการเพิ่มปริมาณฟ้าทลายโจรเป็น2เท่า และติดตามผลไปอีก3วันจนครบ5วันหากไม่ดีขึ้นหรือมีอาการเริ่มหอบเหนื่อยหายใจยากให้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดไม่เกินวันที่4นับตั้งแต่เริ่มมีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นในประการที่2นะครับ ถ้าใช้มาแล้ว2วันไม่ดีขึ้นให้เพิ่มปริมาณเป็น2เท่านะครับและติดตามผลอีก3วันจนครบ5วันนะครับถ้าไม่ดีขึ้นให้รีบไปโรงพยาบาลนะครับ ต่อมาในประการที่3นะครับถ้าตรวจเชื้อแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อ ให้ใช้ฟ้าทลายโจรให้เร็วที่สุด นะครับ อันนี้เป็นกรณีติดเชื้อนะครับถ้าพบว่าติดเชื้อให้รีบใช้ฟ้าทลายโจรให้เร็วที่สุดและปริมาณมาก ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับถ้าผงฟ้าทลายโจรขนาด400มิลลิกรัมให้ใช้ฟ้าทลายโจร5เม็ดต่อครั้งและ4ครั้งต่อวันนะครับยกเว้นถ้ามีไข้หรือเจ็บคอมากให้กินทุก4ชั่วโมงเลยนะครับทุกๆ4ชั่วโมงจนกว่าไข้จะลดลงในวันที่2จึงลดลงมาเหลือ5เม็ดต่อครั้งและ4ครั้งต่อวันนะครับก็หมายความว่าถ้าตรวจพบเชื้อนะครับให้ใช้ฟ้าทลายโจรให้เร็วที่สุดขนาด400มิลลิกรัมนะครับ5เม็ดต่อครั้ง4ครั้งต่อวันนะครับ ถ้าเจ็บคอมากให้กินทุกๆ4ชั่วโมงได้เลยนะครับและถ้าไข้ลดลงเนี่ยในวันที่2จะก็ลดลงมาเหลือ5เม็ดต่อครั้งครั้งละ และ4ครั้งต่อวันนะครับ และภายใน2วันถ้าไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะด้วยติดเชื้อมากภูมิคุ้มกันไม่ดีหรือขนาดยาฟ้าทลายโจรไม่เพียงพอให้เพิ่มปริมาณเป็น2เท่าตัว หากภายใน5วันไม่ดีขึ้นให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหรือให้รีบไปโรงพยาบาลนะครับ ต่อมาประการที่4นะครับถ้าตรวจเชื้อแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อและมีอาการหอบเหนื่อยหายใจไม่สะดวกหรือวัดออกซิเจนแล้วต่ำกว่า 95% ให้สงสัยว่าอาจเกิดภาวะปอดอักเสบแล้วนะครับ หรือเชื้อเนี่ยลงปอดแล้วลำพังฟ้าทลายโจรอย่างเดียวจะไม่สามารถรักษาได้จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดอย่างเดียวนะครับ โดยในระหว่างที่หาโรงพยาบาลไม่ได้ก็ต้องอาศัยแพทย์แผนไทยผู้มีประสบการณ์ในการใช้ตำรับยาปอดพิการ ตามตำรายาหลวงแพทยศาสตร์สงเคราะห์ในสมัยรัชกาลที่5หรือตำรับยาอื่นที่เหมาะสมกับอาการต่อไปนะครับ ต่อมาประการที่5สำหรับผู้ที่กินยาลดความดันโลหิตหรือยาละลายลิ่มเลือดแล้วไม่ป่วย จะต้องพิจารณาและตรวจสอบอย่างใกล้ชิดว่าจะต้องหยุดฟ้าทลายโจรหรือหยุดยาลดความดันโลหิตหรือยาละลายลิ่มเลือดเพราะตัวยาเหล่านี้ไปเสริมฤทธิ์ไปในทางเดียวกันนะครับหากเป็นเบาหวานจะต้องระวังด้วย ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยทำให้น้ำตาลลดลงด้วยนะครับดังนั้นผู้ที่ใช้ยาเบาหวานอยู่เนี่ยจะต้องคอยวัดระดับน้ำตาลอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ฟ้าทลายโจรดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจค่าน้ำตาลและความดันโลหิตในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ด้วย ประการที่6นะครับสำหรับผู้ได้รับผลข้างเคียงจากฟ้าทลายโจร หากเป็นกรณีที่ยังไม่ป่วยนะครับยังไม่ได้เป็นโควิดยังไม่ได้มีอาการไข้แต่ต้องการบำบัดรวมหมู่หรือรับประทานเพียงเพื่อลดความเสี่ยงก็คือคนที่ยังไม่ได้ป่วยแต่จะทานฟ้าทลายโจรนะครับ อาจต้องกินพร้อมกับอาหารฤทธิ์ร้อนประกบตลอดทั้งวัน รวมทั้งการดื่มน้ำขิงพริกไทยกระชายและอาหารเผ็ดร้อนอื่นๆหากปวดศีรษะให้สังเกตควบคู่ดูว่าเกิดอาการท้องผูกมากขึ้นหรือไม่และถ้าท้องผูกมากขึ้นก็ให้กินยาระบายนะครับตรงนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่ป่วยนะครับ ต่อมาประการที่7สำหรับบางคนนะครับอันนี้อาจจะพบได้น้อยที่ใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารมวนท้องท้องเดินคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะใจสั่นอ่อนเพลียกรณีมีอาการมากเมื่อหยุดยาก็จะหายเป็นปกตินะครับ ประการที่8ผู้ป่วยบางรายอาจเกิดอาการแพ้ให้หยุดยาให้พบแพทย์หรือแพทย์แผนไทยและอาจเลี่ยงไปใช้ยาในกลุ่มสารสกัดกระชายแทนนะครับ ประการที่9ถ้ามีอาการหน้ามืดความดันต่ำให้นั่งหรือนอนพักอาการก็จะดีขึ้นใน30นาทีนะครับ ประการที่10สำหรับโรคตับที่ มีความกังวลนะครับพบว่าฟ้าทลายโจรมีผลในการป้องกันและฟื้นฟูสภาพของตับด้วยนะครับ และใช้ในการรักษาโรคตับหลายชนิด ทั้งตับอักเสบจากไวรัส ไขมันพอกตับ อย่างไรก็ตามในกรณีการใช้ฟ้าทลายโจรขนาดสูง และเป็นเวลานานเกินกว่าที่แนะนำเนี่ยอาจทำให้มีการเพิ่มของเอนไซม์ของตับ แต่อยู่ในระดับต่ำ ยังไม่พบรายงานการทำลายตับแต่ประการใดนะครับ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคตับจึงสามารถใช้ฟ้าทลายโจรได้ ยกเว้นการใช้สารสกัดแอนโดรกาโฟไรส์หรือยาอื่นร่วมด้วยหลายชนิด หรือโรคของผู้ป่วยอาจมีผลต่อตับจำเป็นต้องวิเคราะห์ในโอกาสต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยความสำคัญของการบำบัดด้วยฟ้าทลายโจร จึงมีตัวแปรทั้งในเรื่องของสภาพการติดเชื้อ สภาพร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกัน และคุณภาพของฟ้าทลายโจร แต่ถึงแม้จะมีตัวแปรดังกล่าวนะครับ ก็ยังสามารถใช้วิธีปรับเพิ่มปริมาณตามความเหมาะสม โดยเน้นการใช้ให้เร็วที่สุดนะครับ ใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยให้เร็วที่สุด และปรับตัวให้ปริมาณตัวยาให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงในภาวะปอดอักเสบ หรือเชื้อลงปอดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่เป็นข้อแนะนำโดยอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ